สถานที่ท่องเที่ยวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปปักหมุดกับ สิบแปด ที่เที่ยว เมืองรองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่เราได้รวบรวมแลนด์มาร์คเด็ดๆ ที่คุณไม่ควรพลาด แล้วจะมีที่ไหนกันบ้าง มาดูกันเลย คำชะโนด จังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านดุง ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีเพียง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายในมีลักษณะเป็นเกาะ มีป่าไม้สูงใหญ่ ล้อมรอบด้วยน้ำ และถูกปกคลุมด้วยต้นคำชะโนด สามพัน โบก หรือแกรนด์แคนยอนเมืองไทย ตั้งอยู่ที่ตำบลเหล่างาม อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี โดยที่แห่งนี้เกิดจากการรังสรรค์ของธรรมชาติที่ถูกกัดเซาะจนกลายเป็นแก่งหินขนาดใหญ่ ทำให้หินมีรูปร่างแปลกตามากถึง สามพัน แอ่ง ภูห้วยอีสัน ตั้งอยู่ในตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ถือเป็นที่เที่ยวสุดอันซีนที่ควรค่าแก่การมาสัมผัสด้วยตาของตนเองสักครั้ง โดยที่แห่งนี้มีไฮไลท์เด็ดอยู่ที่จุดชมวิวทะเลหมอก และแสงสีทองของพระอาทิตย์ที่ทอแสงในยามเช้า เชียงคาน เป็นเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่ฝั่งริมแม่น้ำโขงจังหวัดเลย มีความเรียบง่ายของชุมชนใช้ชีวิตกับแบบเนิบๆตลอดจนถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่งดงาม เช่น ประเพณีใส่บาตรข้าวเหนียวในยามเช้า วัดภูมโนรม ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองมุกดาหาร ห่างจากตัวเมืองประมาณ ห้า กิโลเมตร ด้านในมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ตั้งเด่นอย่างสวยงามอลังการ และมีรอยพระพุทธบาทจำลอง พระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์อีกด้วย อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ตั้งอยู่ในตำบลตาเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งอุทยานแห่งนี้เป็นปราสาทหินทรายศิลาแลง ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับแล้ว ไฮไลท์ของที่แห่งนี้คือ การออกแบบและก่อสร้างด้วยความประณีต มีการสลักลวดลายอย่างวิจิตรงดงาม มอหินขาว ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติภูแลนคา จังหวัดชัยภูมิ มีลักษณะเป็นเสาหินขนาดใหญ่จำนวน ห้า ต้น ตั้งเรียงรายอยู่บนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ โดยหินเหล่านี้เป็นเสาหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากการสะสมของตะกอนทรายและดินเหนียว วัดพระธาตุเรืองรอง ตั้งอยู่ที่บ้านสร้างเรือง ตำบลยาบล่อง อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ภายในพระอุโบสถเป็นอาคารที่มีการผสมผสานศิลปะของอีสานใต้จากสี่เผ่า ได้แก่ ลาว ส่วย เขมร และเยอ ด้านในยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระธาตุเรืองรอง ปราสาทศรีขอรภูมิ ตั้งอยู่ที่ตำบลละแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ มีการสันนิษฐานว่าปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นศาสนสถานในลัทธิไสยวนิกาย โบราณวัตถุอันล้ำค่าที่ควรหาโอกาสมากราบสักการะ และเดินชมความงดงามของสถาปัตยกรรมในการออกแบบก่อสร้างของสมัยโบราณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลพระธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เป็นจุดเช็คอินที่เชื่อกันว่าหากใครที่เดินทางมาแล้วต้องมากราบไหว้สักการบูชาพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกล โดยในทุกปีนั้นจะมีงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ซึ่งถือเป็นประเพณีที่สำคัญในเทศกาลออกพรรษา เพื่อเป็นการถวายแด่องค์พระธาตุเชิงชุม พระธาตุพนม ตั้งอยู่ที่ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เป็นพระธาตุที่ได้รับความเคารพนับถือเป็นอย่างมากจากชาวไทยและชาวลาว ที่มีความเชื่อกันว่า หากใครที่ได้เดินทางมานมัสการพระธาตุครบเจ็ดครั้งถือว่าเป็นลูกพระธาตุเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และจะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นแก่ตน กู่กาสิงห์ หรือวัดบูรพากู่กาสิงห์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิไล จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงโบราณสถานที่ยังคงไว้ซึ่งอารยธรรม ของสถาปัตยกรรมแบบเขมร ภายในวัดแห่งนี้จะเต็มไปด้วยลวดลายแกะสลักต่างๆ ที่งดงาม วนอุทยานแห่งชาติโกสัมพี ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บริเวณพื้นที่แห่งนี้นั้นมีลักษณะเป็นป่าขนาดเล็ก ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของลิงแสมจำนวนมากกว่า แปดร้อย ตัว จึงทำให้นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเพื่อให้อาหารน้องลิง ถ้ำนาคา ตั้งอยู่ที่ตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ มีปรากฏการณ์ซันแทรก จึงทำให้บริเวณสถานที่แห่งนี้มีพื้นผิวของหินคล้ายกับเกล็ดของพญานาคที่กำลังขดตัว ซึ่งระหว่างที่คุณเดินทางขึ้นไปยังถ้ำนั้นก็ยังมีมอสจำนวนมากขึ้นอยู่ตามผนังหินด้วย พิพิธภัณฑ์สิรินธร ตั้งอยู่ที่ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเมืองที่เคยถูกพบกระดูกของไดโนเสาร์เมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีการขุดพบโครงกระดูกของไดโนเสาร์กินพืช ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน ที่เชื่อว่ามีอายุยาวนานกว่าหลายพันปี ทำให้บริเวณพิพิธภัณฑ์เก็บโครงสร้างเอาไว้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมและศึกษา พระธาตุก่องข้าวน้อย ตั้งอยู่ที่ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร พระเจดีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตวัดพระธาตุ ซึ่งแต่เดิมนั้นเคยเป็นทุ่งนาที่มีเจดีย์ปูนรูปทรงแปลกๆ ที่มีลักษณะคล้ายกับกล่องข้าว และมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์อยู่ด้านหลัง ถ้ำเอราวัณ ตั้งอยู่ที่ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย มีลักษณะเป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มีบันไดเรียงรายโค้งตัวไปมาจากด้านล่างไปจนถึงบริเวณปากถ้ำที่มีบันไดมากถึง หกร้อย ขั้น แถมภายในยังมีหินงอกหินย้อยที่มีอายุกว่า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ล้านปีให้เราได้รับชมอีกด้วย พระมงคลมิ่งเมือง ตั้งอยู่ที่ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากประเทศอินเดีย เพื่อนำมาประดิษฐานให้ชาวเมืองได้กราบไหว้ เพื่อเสริมมงคลแก่ชีวิต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมมาสัมผัสกับวัฒนธรรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ